สวัสดีครับ ผมช่างโจ๊ก ป๊อบยางบริการเพชรบุรีครับผม วันนี้มี Fortuner มาเปลี่ยนโช้คโปรเฟนเดอร์
เอ้า
เพื่ออาเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ให้กับลูกค้า ขั้นตอนในการเตรียมเราก็ต้องออก ดูจากของเดิมว่าความสูงของตัวโช้คเดิมและความสูงของตัวใหม่
นี่ นี่นี่
อ่าเป็นโช้ค standard เนี่ยเท่ากันไหมของถ้า มันความสูงและเตี้ยไม่เท่ากัน เราก็สมควรที่จะดูและปรับให้เท่ากัน แต่นี่เป็น standard เท่ากันใส่ได้เลยครับผม โช้คของเดิมอาจจะเสื่อมประสิทธิภาพในการทำงาน หรืออาจจะ เสื่อมสภาพ หมด ไปตามอายุการใช้งาน เลยลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนชุดโช้คโปรเฟนเดอร์ภาษาช่างๆเลยนะภาษาช่างๆก็คือว่าง่ายๆเลยนะ ถอดของเก่าออกของใหม่ใส่ไปเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ของตัวรถที่ดีขึ้น มีน็อตบางจุดบางตัวที่เราได้ทำการถอดออกมาขันออกมา เพราะตรงเนี้ยมุมมันจะเสียและมุมมันจะเพี้ยน เราต้องเข้าไปอ่าเข้าไปทำการปรับตั้งใหม่ อ่าถ้าใครสนใจเข้ามาเปลี่ยนยางเปลี่ยนโช้คเช็คช่วงล่างถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและอื่นๆ เข้ามาที่ป๊อบยางบริการได้นะครับ